สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโม้ให้ฟังมาแล้วประจำสัปดาห์แรกในเดือนกันยายนนะครับต้องบอกว่าขึ้นเดือนใหม่นะครับก็ขออวยพรก่อนเลยขอให้เดือนนี้เป็นเดือนของทุกคนปังปังเฮงเฮงนะครับเจอแต่เรื่องที่ดีนะจ๊ะโอเคโม้ให้ฟังสัปดาห์นี้นะครับอย่างที่บอกกันไปนะครับข่าวค่อนข้างแน่นเอียดเลยก่อนจะไปดูข่าวกันฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand และรวมไปถึงทุกๆช่องทางต่างๆไปด้วย กดด้วยนะ กระดิ่งแจ้งเตือนกดเถอะนะครับไปไปดูที่ข่าวแรกเลยวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะเพราะว่าเรามีนักข่าวภาคสนาม <laughs> เพื่อแข่งจบนี่เขาไปเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยแต่เปิดฉากกันด้วยข่าวนี้กันก่อนครับสำหรับผลการแข่งขัน วี ซี ที Stage สอง รอบ Play-off ลีกยุโรปครับ อี เอ็ม อี เอ และก็ลีกอเมริกาและรวมไปถึง pacific ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะจ๊ะ เริ่มจากลีก pacific กันก่อนเลยครับเริ่มกันในวันเสาร์นะครับเป็นการแข่งขันรอบชิงสายล่างนะครับระหว่าง talon สังกัดจากไทยครับปะทะกับ อาร์ อาร์ คิว สังกัดจากอินโดนีเซียครับซึ่งเกมนี้ talon ครับต้องชนะเท่านั้นนะครับเพื่อตั๋วไปชิงแชมป์โลกใบสุดท้ายในปีนี้ครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะจ๊ะเปิดมาครับเป็น talon ครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับออกนำ อาร์ อาร์ คิว ไปอย่างรวดเร็วเลยนะสองต่อศูนย์แผนที่ครับทำให้พวกเขานะครับห่างจากตั๋วชิงแชมป์โลกเนี่ยเพียงแค่ ก้าวเดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่าขาข้างซ้ายก้าวไปอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับเหลือแค่การก้าวเท้าขวาตามเท้าซ้ายไปเท่านั้นเองนะ แต่สุดท้ายครับฝันของ talon แล้วก็แฟนคลับชาวไทยนะครับก็พังลงมาแล้วครับเพราะว่า อาร์ อาร์ คิว ครับดันดื้อดันฟอร์มแรงครับขึ้นแซงแบบทางโค้งเลยล่ะพลิกล็อกกลับมาเอาชนะ talon ไปได้อย่างระทึกครับสามต่อสองแผนที่ครับทำให้ talon เนี่ยอดไปชิงแชมป์โลกในปีนี้ครับและส่งให้ ดี อาร์ เอ็กซ์ จากเกาหลีใต้ครับเป็นทีมสุดท้ายที่ได้ไปเล่นแทนนั่นเองนะครับโอ้โหเจ็บ พูดกี่ครั้งก็เจ็บต่อไปครับเป็นคู่ชิงแชมป์ระหว่าง อาร์ อาร์ คิว ปะทะกับ Paper Rex ครับโดยเกมนี้ครับเปิดฉากมาเป็น Paper Rex ครับที่ออกนำ อาร์ อาร์ คิว ไปแบบรวดเร็วเลยครับสองต่อศูนย์แผนที่ครับด้วยสกอร์ สิบสามต่อแปด ในด่านบาย สิบสามต่อเจ็ด ใน Ascent ครับแต่ฝั่ง อาร์ อาร์ คิว ครับก็ยังหนังเหนียวเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะเอาชนะ Paper Rex ไปได้ในโรตัส สิบสามต่อหก ไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง แผนที่ครับแต่สุดท้ายครับ Paper Rex ครับก็ปิดงานเอาชนะ อาร์ อาร์ คิว ไปในด่าน Haven ครับ สิบสามต่อเจ็ด คว้าแชมป์ วี ซี ที Pacific Stage สอง ไปครองได้อย่างสุดยิ่งใหญ่ครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับพิเศษสำหรับรายการโม้ให้ฟังสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมครับเรามีนะครับนักข่าวภาคสนามนะครับเขาไปอยู่กันที่นู่นนะครับเรามีการทำคอนเทนต์นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทาง Riot Thailand ด้วยนะครับที่ส่งผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปอยู่ติดริมขอบสนามเรามีคลิปสัมภาษณ์เจสันด้วยและเจสันเนี่ยฝากมาถึงบรรดาแฟนคลับชาวไทยกันด้วยไปดูบรรยากาศกันเลย
สวัสดีครับแฟนๆ FPSThailand แล้วก็โม้ให้ฟังนะครับ ตอนนี้นะครับ พวกเราอยู่ติดเกาะขอบสนามนะครับ กับการรับถ้วยของ Paper Rex นะครับ หลังเอาชนะ อาร์ คิว ไปได้ สามต่อหนึ่ง แผนที่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกและมันมาก ๆ เลยนะครับผมเชิญชมบรรยากาศได้เลยครับ ท่าทางผมมันดูดีเปล่าหรือว่า โอเค
Uh, I mean, I feel really great and um, grateful because we won the match. Uh, well, I think we trusting on each other really well, and the vibes and the mental are really strong, and we're really confident. I'm always confident with my team. In Paris, maybe Fnatic. I think we, we won them in Toronto, but we lost in E W C, so I might want to like take revenge back. Yeah. Mm, the food, uh, and my girlfriend. <laughs> um, ขอบคุณมากทุกคนครับ ขอบคุณนะเชียร์ Paper Rex ครับ Um, yeah, thank you. <laughs>
อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณน้องอูนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเจสันด้วยนะครับก็ขอบคุณเจ้าไตนะเอ้ยไม่รู้จะพูดอะไร thank you thank you นะครับก็ยินดีกับเจสันจริงๆและยินดีกับ Paper Rex มากๆเลยครับแล้วก็ขอให้ Paper Rex เนี่ยไปทำผลงานในระดับการชิงแชมป์โลกที่ปารีสฝรั่งเศสเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับเอาให้ง่ายเอาให้แม่งสุดไปเลยแล้วกันแชมป์โลกไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็ต้องปรบมือนะครับ ให้กับ Talon ด้วยเพราะ Talon ในปีนี้ถือว่าเฉิดฉายมาดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับต่อให้จะแพ้ อาร์ คิว ไปแต่ได้ใจคนไทยทั้งประเทศนิดเดียวจริงๆก็ขอให้ Talon ในปีหน้ากลับมาดีกว่านี้ตามที่ฟอร์ดเขาบอกไว้ในบทสัมภาษณ์นะครับว่าปีหน้ามันต้องเฉิดแน่ๆเลย และนี่คือสี่ทีมนะครับท่านผู้ชมครับที่ได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกในโซน pacific นั่นเองนะครับหนึ่งครับ Paper Rex ครับแชมป์ Stage สองนะฮะ แล้วก็ทีมที่สองครับ อาร์ อาร์ คิว ครับรองแชมป์ Stage สองทีมที่สามครับ T1 โควต้าจาก Circuit Point ครับและสุดท้ายฮะ ทีมที่สี่ครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับโควต้าจาก Circuit Point เช่นเดียวกันนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ Paper Rex ครับก็เป็นสัญชาติสังกัดจากมาเลสิงคโปร์นะครับ อาร์ คิว ครับจากอินโดนีเซียครับ T1 และ ดี อาร์ เอ็กซ์ มาจากเกาหลีใต้นั่นเองนี่คือสี่ทีมที่มาจากโซน pacific ที่จะเข้าแข่งขันในการชิงแชมป์โลกในปีนี้กับเกม Valorant ครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับลีก pacific ครับต้องบอกว่า ม่วนกันเลยล่ะมาดูกันที่ในรอบชิงลีก อี เอ็ม อี เอ กันบ้างดีกว่านะครับโดยทีมที่ตบเท้าเข้ามาชิงแชมป์นะครับนั่นคือทีม Liquid ครับขวัญใจชาว อี เอ็ม อี เอ ครับโคจรมาปะทะกับทีมมามืดอย่าง Giant X ครับที่ปราบทั้ง Fnatic และ Navi และรวมไปถึง บี บี แอล eSport ได้อย่างน่าเหลือเชื่อสุดๆแต่ในเกมนี้ครับทีม Liquid ครับก็เล่นกันได้ดีทั้งทีมนะครับโดยเฉพาะกัปตันทีมอย่าง Nat ครับที่ต้องบอกว่าร่างทองสุดๆเลยล่ะไล่ยิงไปคนเดียวกว่าหกสิบ kill พาทีม Liquid เอาชนะ Giant X ไปได้ สามต่อศูนย์ แผนที่คว้าแชมป์ วี ซี ที อี เอ็ม อี เอ Stage สอง มาครองได้สำเร็จครับและนี่คือสี่ทีมสุดท้ายที่ไปชิงแชมป์โลกของโซน อี เอ็ม อี เอ ครับทีมแรกครับทีม Liquid ครับแชมป์จาก Stage สองครับทีมที่สองครับ Giant X ครับรองแชมป์จาก Stage สอง ทีมที่สามครับ Fnatic โควต้าจาก Circuit Point และทีมที่สี่ทีมสุดท้ายจากโซนยุโรปคือทีม Heretic ครับโควต้าจาก Circuit Point เช่นเดียวกันนะครับและนี่คือสี่ทีมจากโซนยุโรปนั่นเอง ปิดท้ายกันที่ลีกอเมริกากันบ้างดีกว่า เพิ่งจบไปแบบสดๆ ร้อนๆ เลยครับ โดยคู่ชิงรายการนี้เป็นทางขาประจำอย่าง จี ทู esports ครับ ที่ได้รีฟครับกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งปะทะกับ เอ็น อาร์ จี ที่ยกระดับฟอร์มของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ซึ่งเกมนี้ครับทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกนะครับ แต่ จี ทู esports ยังคงเล่นได้อย่างเนียบเหมือนเดิมครับ จนสามารถเอาชนะ เอ็น อาร์ จี ไปได้แบบไม่ยืดเยื้อเลยครับ สามต่อศูนย์ แผนที่คว้าแชมป์ วี ซี ที อเมริกา Stage สอง มาครองได้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวซึ่ง เอ็ม วี พี หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมนี้ตกเป็นของวารินครับ ตำแหน่ง ไอ จี แอล ของทีมที่สั่งแผนได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ต้องบอกว่าหมดจดจริงๆ สวยงามจริงๆครับ และรวมถึงการยิงถึง สี่สิบห้า kill ด้วยครับ แชมป์ในครั้งนี้ครับทำให้ จี ทู esports ครับสามารถคว้าแชมป์ในประเทศได้ทุกรายการไล่ตั้งแต่ Kick Off Stage หนึ่ง Stage สอง ซึ่งเป็นทีมที่สองนะครับ จาก Edward Gaming ครับที่ทำแบบนี้ได้ในการแข่งขัน วี ซี ที นั่นเองครับต่อมามาดูสรุปทีมจากอเมริกาที่ได้ไปชิงแชมป์โลกที่กรุงปารีสกันบ้างดีกว่านะครับ ทีมแรกครับ จี ทู esports แชมป์ Stage สอง ครับ ทีมที่สองครับ เอ็น อาร์ จี รองแชมป์จาก Stage สอง ทีมที่สามครับ ขวัญใจมหาชนอย่าง Sentinels คว้าแต้มจาก Circuit Point นั่นเอง และสุดท้ายครับ Aspas นั่นเอง Made in Brazil ครับ โควต้าจาก Circuit Point นี่คือ สี่ ทีมจากโซนอเมริกาครับ ที่จะไปดวลในศึกชิงแชมป์โลกในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็ครบกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับผลการแข่งขันของทั้ง สาม ลีกครับ ที่ลงแข่งขันในสัปดาห์ที่ผ่านมาและหลังจากนี้ครับ ในเดือนกันยายนครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์โลกกับเกม Valorant ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับว่าทีมอะไรไปชิงแชมป์โลกบ้างอีกสักครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับแหมเพิ่มงานให้ editor หน่อย ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับ อยู่กับ Challenger C Split สาม รอบ Playoff สัปดาห์แรกครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับ ส่วนผู้ชนะจะการันตีผ่านเข้าไปเล่นใน Ascension Pacific นะครับ ตาม สอง ทีมที่ไปแล้วนะ ก็คือ Motive Esport และ Naos Esport ครับ เพราะงั้นนะฮะ ในรอบ Playoff นี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ใครชนะจะตาม สอง ทีมนี้ไป Ascension Pacific ที่ประเทศไทยครับ เปิดมาคู่แรกก็มันหยดกันเลยแหละครับ เพราะเป็น Full Sense ครับ ที่ต้องบอกว่าเล่นผิดฟอร์มครับ จนพลาดท่าโดน แซด สิบเอ็ด เนี่ย ออกนำไปในแผนที่แรกนะครับ แต่สุดท้ายครับ ก็ไม่ยอมแพ้ครับสำหรับ Full Sense ครับ ตีคืนกลับมาจนสามารถเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ คว้าตัวไปแข่งขัน Ascension Pacific ได้แบบหืดจับกันเลยทีเดียวเลยครับ ต่อมาคู่ที่สองกันบ้างนะครับ เอ็น เค ที ครับ นัดนี้ได้ภูมิวันเลิฟครับ ภูมิรักเดียวนี่แหละ และก็ดาฟนะครับ ที่ผนึกกำลังยิงกันไปคนละ สี่สิบหก kill ครับ จนพาต้นสังกัดสามารถเอาชนะ Sharper Esport ไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่เหมือนกันทำให้พวกเขาเนี่ยได้ตั๋วไปเล่น Ascension Pacific ใบสุดท้ายได้สำเร็จนั่นเอง ปิดท้ายครับท่านผู้ชมครับในวันอังคารครับ กับการแข่งขันในด้านสายบนกันบ้างนะครับ คู่แรกครับ Motive Esport เจ้าของคะแนน Circuit Point อันดับที่หนึ่ง เอาชนะ Full Sense ครับ ที่พวกเขาเลือกมาเจอกันนะครับ คือต้องบอกว่าการแข่งขันในสายบนนะครับ Motive เนี่ยแกมาแบบ Advantage ครับ เพราะฉะนั้นแกจะได้เลือกก่อนว่า เขาจะเจอใครระหว่าง เอ็น เค ที กับ Fullsense Motive เลือกเจอ Fullsense และเป็น Motive ที่สามารถเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่แบบไม่ยากเย็นนักนะครับ โดยเกมนี้ต้องชมเวนนะครับที่ยิงไปถึง สี่สิบ kill เลยทีเดียวครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับนาออสไม่มีสิทธิ์เลือกครับ เพราะโมทีฟเขาเอเวนเทนเลือก Fullsense ไป เพราะงั้นนาออสต้องเจอ เอ็น เค ที ครับ และนัดนี้นาออสฟอร์มแบบดุจัด เอาชนะ เอ็น เค ที ไปอย่างขาดลอยเหมือนกัน สองต่อศูนย์ แผนที่ทำให้ เอ็น เค ที ตกไปอยู่สายล่างเจอกับ Fullsense ในนัดถัดไปนั่นเองก็หมดลงแล้วนะสำหรับการแข่งขัน Challenger C Split สาม ในรอบ Play-Off สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ และในสัปดาห์ต่อไปครับ ทั้ง สี่ ทีมครับ จะยกทัพไปแข่งขันรอบออฟไลน์กันที่กรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งแมตช์แรกครับ ใครแพ้ตกรอบเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมไทยกันเองนี่แหละครับ ก็จะเป็น Fullsense เจอกับ เอ็น เค ที ครับโอ้ยก็ต้องบอกว่าใครแพ้ตกรอบเลยนะครับ ใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป มาลุ้นกันนะครับว่า Challenger C Split สาม รอบ Play-Off Final นี้ที่เวียดนามไทยจะได้แชมป์หรือเปล่า ถือว่าเป็นการ warm up กันก่อน ดูทรงกันก่อน ก่อนจะเกิด Ascension Pacific ที่ประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับ เราอยู่กับ PUBG Pro League ครับ PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบห้า เฟสที่สอง circuit ที่สองครับก็ต้องบอกนะครับว่าจบ circuit ที่หนึ่งไปนะครับและแชมป์คือ E Arena ที่เราพูดไปในโม้ให้ฟังนะครับ circuit ที่สองก็มาแล้วครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกในการแข่งขันดำเนินไปอย่างสนุกและสูสีมากๆครับแต่ทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดและคว้าอันดับที่หนึ่งประจำ circuit ที่สองไปก็คือ บี อาร์ ยู ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ที่กินไก่ได้ถึงสี่ครั้งทำคะแนนไปหนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนครับตามมาติดๆด้วยธีรทรไฟครับของโรสเต เจ อาร์ ของพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันที่ฟอร์มแรงไม่แพ้กันคว้าไก่ได้สองครั้งจนจบอันดับที่สองในคะแนนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามคะแนนครับและอันดับที่สามครับตกเป็นของ เอฟ ดับเบิลยู eSport ที่ได้ไก่ไปถึงสี่ครั้งทำคะแนนไปได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดคะแนนครับทีนี้มาดูสามผู้นำในตารางคะแนน circuit point กันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้จบไปแล้วสอง circuit แต่ยังเหลืออีกหนึ่ง circuit นะแต่ตอนนี้ผมพักไว้ก่อนสอง circuit จบไปคะแนนเป็นยังไงมาดูกันครับอันดับที่หนึ่งครับธีรทรไฟท์ทำได้สองร้อยยี่สิบคะแนนครับสำหรับคะแนนสะสมอันดับที่สองครับ E Arena แชมป์ circuit ที่หนึ่งเนี่ยแต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ได้คะแนนรวมอยู่ที่สองร้อยคะแนนครับส่วนอันดับที่สามครับ Forest National Gaming ของ coach จักรนะครับมีคะแนนอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนส่วนแชมป์ circuit ที่สองอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport รั้งอันดับที่สี่ครับมีคะแนนอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนครับก็มาลุ้นต่อกันในสัปดาห์นี้นะครับ circuit ที่สามทีมไหนจะคว้าแชมป์และเก้าทีมสุดท้ายที่จะไปแข่งขันต่อในโซน เอ แพค จะมีทีมอะไรกันบ้างสัปดาห์นี้รู้เรื่องฮะข่าวต่อมาครับ rov กันบ้าง rov Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter สัปดาห์ที่สองจ้าเปิดหัวกันในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมีการแข่งขันคู่เดียวครับเป็น Fullsense ครับที่เริ่มลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาชนะ King of Gamer ครับไป สามต่อศูนย์ เกมต่อมาในวันเสาร์ครับคู่แรก talon มาอย่างเถื่อนเลยเอาชนะ Hydra ไปอย่างไม่ยากเย็น สามต่อศูนย์ เกมโดยผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับและทำผลงานได้ดีคว้า เอ็ม วี พี ไปก็คืออัลมอนพีครับที่เล่นทาชิป่าได้โหดสุดๆเลยครับจนแฟนคลับเนี่ยต่างยกย่องกันทั้งประเทศ คู่ที่สองครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports วันนี้มาดุเหมือนกันครับสามารถเอาชนะ Fullsense ไปได้สามต่อหนึ่งเกมส่วนผู้เล่นที่โดดเด่นได้แก่ป๊อกป๊อกฮะที่ไม่ใช่มาหมี่เกี๊ยวนะฮะมันคือน้องป๊อกป๊อกนะฮะคนดีคนเดิมต้องบอกว่าเขาคือหัวใจของทีมนี้จริงๆครับในนาทีนี้นะคู่ที่สามครับ E Arena แชมป์เก่าครับฟอร์มแรงไม่มีตกเอาชนะ bacon ไทม์ไปสามต่อหนึ่งเกมพร้อมคว้าแต้มสำคัญทะยานขึ้นไปรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางได้สำเร็จครับก็ครองจ่าฝูงชั่วคราวครับสำหรับ E Arena ปิดท้ายกันในวันอาทิตย์ครับเมื่อวานนี้ครับคู่แรก พี เอส จี eSport ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่สี่ครับสามารถเอาชนะ King of Gamer Club ไปสามต่อหนึ่งเกมต้องบอกว่าฟอร์ม King of Gamer Club น่าเป็นห่วงจริงๆตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับคู่ที่สองครับ E Arena ดับความร้อนแรงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport แต่เพียงเท่านี้ครับสามารถเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเกมทำให้ตอนนี้นะครับทีมกระต่ายคลั่งครับการันตีการจบอันดับที่หนึ่งในตารางในสัปดาห์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คู่ที่สามครับ bacon ไทม์ไล่อัด talon หมดทรงเลยครับสามต่อศูนย์เกมโดยผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมนี้ตกเป็นของคิมเซนเซครับยืนจ่าย damage ได้ดีมากๆนะครับจนเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมเก็บแต้มโกยแต้มและทะยานขึ้นสู่อันดับที่สองได้สำเร็จ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ที่สองและสุดสัปดาห์นี้มาดูกันนะครับว่าทีมไหนจะฟอร์มแรงจะมีการพลิกกันหรือไม่และตารางจะเปลี่ยนมือหรือเปล่าเพราะตอนนี้อันดับหนึ่งยังคงเป็นกระต่ายข้าง E Arena ครับ เอาละครับหมดข่าวช่วงแรกไปนะครับมาดูช่วงที่สองการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง e-sport โอ้โหต้องบอกวันนี้นะวันนี้ตีหนึ่งนะปิดตลาดฟุตบอลนะพรีเมียร์ลีก <laughs> มาดูตลาด e-sport ก่อน มาดูที่ Valorant ก่อนเลยครับชวนไปก่อนครับเผื่อฟลุกฮะเขาบอกสังกัด อี เอ็ม อี เอ ชวนคังคังเข้าร่วมทีมครับ เรียกได้ว่าเป็นสีสันของวงการ Valorant เลยครับหลังชาโตะครับผู้จัดการโมเวียสตาคอยสังกัดจากลีก อี เอ็ม อี เอ ที่ทำผลงานอยู่ท้ายตารางโพสต์จีบให้คังคังครับย้ายเข้ามาร่วมทีมของเขานะครับโดยให้เหตุผลว่าหากคังคังเนี่ยสามารถพาทีมบ๊วยอย่างโมเวสตาคอยคว้าแชมป์ อี เอ็ม อี เอ ได้เขาจะกลายเป็น duelist ระดับตำนานคนใหม่ของฝั่งตะวันตกและมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีวันขาดแคลนเรื่องเงินแน่นอนอืมแต่มึงถามคังคังหรือยัง ตอนนี้มึงอันดับล่างเลยนะเพื่อนนะคังคังก็ไม่ได้ซูเปอร์ฮีโร่นะท่านผู้ชมนะแม่แต่ต้องบอกนะครับทำเป็นเล่นนะครับสมมุติคังคังเนี่ยย้ายมาอยู่กับทีมนี้และเล่นอยู่ใน อี เอ็ม อี เอ จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่า Valorant เนี่ยสะเทือนนะครับแล้วก็น่าติดตามเหมือนกันแต่ผมว่ายากกว่าท่านผู้ชม อ่ะต่อมากันบ้างดีกว่านะครับครูเผยปีหน้า talon อาจมีการปรับตัวผู้เล่นครับ เอาแล้วหลังจาก talon นะครับหมดสิทธิ์ไปชิงแชมป์โลกในปีนี้กับเกม Valorant นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทางครูครับพี่ใหญ่และกัปตันทีมของ talon นะครับได้เผยในบทสัมภาษณ์กับ FPSThailand นะครับผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยตัวเขาอาจจะไม่ได้เล่นให้กับ talon ต่อนะครับเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นจุดอ่อนที่ถูกฝั่งตรงข้ามเล่นงานอยู่บ่อยครั้งครับจึงไม่อยากถ่วงขาน้องๆภายในทีมนั่นเองนะครับโอ้โห พี่ครู ไอ้ทีม แมนจัดท่านผู้ชม ส่วนอนาคตนั้นนะครับครูได้เสริมว่าตัวเขาอาจผันตัวไปเป็น coach ให้กับ talon เพราะอยากส่งน้องๆไปให้ถึงฝัน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าครูอาจจะเข้ามาแทนที่ฟรอสหรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ยฟรอสเขาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากจบการแข่งขันนะครับที่แพ้ อาร์ คิว ฟรอสบอกว่า สัญญาหมดปีนี้นะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้รับการต่อหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะมีการสลับตัวหรือเปล่า คือครูไปเป็น coach และหาผู้เล่นใหม่จริงหรือเปล่า อย่างที่ครูเขาบอกก็ต้องรอติดตามนะครับ สุดท้ายครับไม่ว่าอนาคตของครูหรือน้องทีมนะครับจะตัดสินใจอย่างไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แต่ผมเชื่อนะครับ และผมเชื่อทีมงานโม้ให้ฟังก็เชื่อเหมือนกัน ครูก็น่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงมากๆในเกม Valorant ในประเทศไทยณเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเป็นทรัพยากรที่สำคัญไม่ว่าจะตกไปอยู่ในบทบาทไหนครับ ก็สำคัญแน่ๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับครูนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตามครับ เอาละครับช่วงที่สามของรายการครับข่าวที่เป็นกระแสครับผมบอกเลยบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มท่านผู้ชม ทีม e-sport รุ่นเก่า comeback ฮะทำเอาแฟนคลับฮือฮากันยกใหญ่ฮะ ทำเอาแฟนคลับ e-sport ในไทยแตกตื่นกันพอสมควรครับ เพราะอยู่ๆช่วงดึกวันพฤหัสบดีครับ ก็ได้มีเพจ Facebook ของสังกัดทีม e-sport ชื่อดังอย่าง Made in Thailand หรือ MiTH ครับ ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างปริศนาพร้อมกับแชร์เพลงด้วยนะฮะ ด้วยความคิดถึงโอ้ยคิดถึงเหลือเกินของวงดราม่าสตรีมนะครับ จนทำแฟนคลับแห่เข้ามาถามกันยกใหญ่ว่ามิดกำลังจะกลับมาแล้วใช่ไหมนะครับทำให้หลังจากนั้นนะครับแอดมินของเพจ Made in Thailand ก็ได้ออกมาตอบคำถามบรรดาแฟนคลับนะครับไว้ดังต่อไปนี้นะครับว่าจะมีการทำทีมในแบบรูปแบบเก่าๆ โดยใช้เงินให้น้อยที่สุด และไม่ได้โหนกระแสเกมที่ฮิตอีกต่อไปเฮ้แต่ล่าสุดนี่ผมบอกเลยนะฮะเห็นมีเว็บๆมี PUBG นะ แล้วรู้สึกแกประกาศมาอีกหนึ่งเกมก็คือ Mobile Legends นะ ไอ้ PUBG นี่กระแสนะ ผมบอกให้ท่านผู้ชมเอ้ยผมบอกเลยนี่แฟนคลับรอลั่นทุ่งนะครับ ซึ่งเขาประกาศมา สอง เกมนี้ก็ต้องรอติดตามดู line up กันอีกสักครั้งหนึ่ง ผมเห็นพี่บาสนะครับหรือพี่แว่นเนี่ยเขาโพสต์ไว้ว่า Mobile Legends เนี่ยเป็นเกมที่คนดูเยอะที่สุดใน eSport World Cup มาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ทำไม MiTH ถึงกลับมาทำ Mobile Legends และที่สำคัญที่สุดมันเป็นแพลตฟอร์มมือถือด้วยครับ MiTH เนี่ยในยุคเก่าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ พี ซี คอมพิวเตอร์เป็นหลัก แต่พอเทรนด์มันเปลี่ยนนะครับ เกมมันเป็นมือถือมากขึ้นนี่รอบนี้กลับมาก็เป็น Mobile Legends แล้วส่วนอีกหนึ่งเกมครับ PUBG ฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันว่า line up จะเป็นยังไงนะครับแล้วรถทัวร์ตอนนี้จอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะถ้าเล่นไม่ดีรถทัวร์พร้อมเลี้ยวเลย เพราะงั้นนะฮะให้กำลังใจเขาสักหน่อยนะเขาเพิ่งเริ่มเองนะครับ ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของ Made in Thailand ท่านผู้ชมครับ ได้มีการสร้างแรงกระเพื่อมนะครับในวงการ e-sport ในประเทศไทยอย่างสูงเลยครับ จนทำให้อดีตสังกัดใหญ่ๆ หลายสังกัดที่ปิดตัวลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Purple Mood eSport ครับ ก็กลับมาเปิดเพจอีกครั้งตามพี่ใหญ่ Made in Thailand กันเลยทีเดียว ล่าสุดเพจ Day Trade ฮะ มันมันบึ้มเหมือนกันเขาบอกว่าถ้าเบอร์มูดกับมิดกลับมาเนี่ยไปดูนะเขาก็จะกลับอาจจะกลับเขาใช้ว่าอาจจะกลับมาเหมือนกันแต่รูปเนี่ยท่านผู้ชมไอ้แคปชั่นไม่ได้รูปเนี่ยมันเป็นรถที่ฆ่า MiTH ทั้งทีมแล้วฆ่าเพอร์มูดทั้งทีมเนี่ยเดเทต้องบอกว่าแสบก็ไม่รู้ว่าเดเทจะกลับมาด้วยหรือเปล่านะครับต้องบอกนาทีนี้ครับแฟนคลับ e-sport คงไม่มีใครไม่รู้จัก Made in Thailand อย่างแน่นอนเลยครับหลังจากนี้มารอติดตามกันนะครับว่า Made in Thailand จะกลับมาทำทีมเกมอะไรบ้างจะเป็น PUBG Valorant หรืออื่นๆนอกจากนี้คงต้องรอติดตามและล่าสุดเขามีประกาศผู้เล่นโป๊กเกอร์แล้วด้วยนะเพราะว่ามันได้รองรับถูกกฎหมายในประเทศไทยและนั่นคือไอ้หนุ่มหน้ามนคนเดิมบอยมิโนรุนั่นเองก็ตามเชียร์ Made in Thailand ยุคนี้ด้วยยุคที่บอกว่าทำแบบไม่รีบและไม่ใช้เงินมากครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือข่าวทั้งหมดรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์แรกในเดือนกันยายนก่อนจากกันไปแน่นอนสัปดาห์นี้แข่งขันแน่นเหมือนเดิมไปดูกันตาราง Challenger C Split สามรอบ Play Off ที่กรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับ เริ่มกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้คู่แรกสายล่างครับ Fullsense จากไทยเจอกับทีม เอ็น เค ที จากไทยครับใครแพ้ตกรอบเลยครับคู่ที่สองสายบนครับ Motive eSport เจอกับ Naos eSport ครับต่อไปในวันเสาร์นะครับจะเป็นรอบชิงสายล่างก็คือผู้แพ้ของ Motive กับ Naos จะลงมายืนรอครับแล้วผู้ชนะของ Fullsense กับ เอ็น เค ที ก็จะขึ้นไปเจอกันนั่นเองนะครับและสุดท้ายปิดกันในวันอาทิตย์ครับเป็นรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับโดยทุกคนเนี่ยสามารถรับชมการแข่งขันได้ที่ soop slash valorant th และ soop slash fpsthailand กันได้เลยนะครับเริ่มคู่แรกหกโมงตรงเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับเป็น rov Pro League Winter สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สามครับ เริ่มกันในวันศุกร์ครับแข่งขันคู่เดียวหกโมงเป็น bacon ไทม์ปะทะกับไฮดราครับต่อมาในวันเสาร์ครับเริ่มเที่ยงตรงครับคู่แรก talon ปะทะ Fullsense คู่ที่สอง E Arena ปะทะ King of Gamer ครับคู่ที่สาม พี เอส จี Esport พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport ครับปิดท้ายกันในวันอาทิตย์นะครับเริ่มเที่ยงตรงเช่นกันครับคู่แรกไฮดราปะทะ E Arena ครับคู่ที่สอง King of Gamer Club ปะทะ talon คู่ที่สามครับ Fullsense เจอกับ พี เอส จี Esport นั่นเองโดยทุกท่านนะครับสามารถรับชมการแข่งขันได้ช่องทางเดิมเลยครับ Facebook มีสองช่องทางครับ Garena rov Tournament และ Garena rov Thailand ครับและ YouTube ท่านผู้ชมครับ Garena rov Thailand กันได้เลยนะครับ อ่ายังมีการแข่งขันหนึ่งนะครับสำหรับ PUBG Thailand Series PUBG Pro League แล้วแต่คนจะถนัดเรียกครับกับเฟสที่สอง circuit ที่สามครับมาลุ้นกันในสัปดาห์นี้กันเลยนะครับสำหรับการแข่งขัน PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบห้า เฟสที่สอง circuit ที่สาม ซึ่งเป็น circuit สุดท้ายครับซึ่งทีนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าแชมป์และโควต้าไปแข่งขันในโซน เอ แพค ทั้งเก้าทีมจะเป็นใครครับโดยการแข่งขันจะเริ่มกันในวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับวันละหกโดดนั่นเองซึ่งทุกคนสามารถรับชมการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ PUBG Official กันได้เลยนะครับสัปดาห์นี้ทราบแล้วครับ ใครจะเป็นแชมป์กับเฟสนี้ รอลุ้นรอติดตามกันนะครับและใครจะเป็นเก้าทีมที่เป็นตัวแทนไทยไปแข่งขันในโซน เอ แพค ลุ้นกันมันกันสัปดาห์นี้ นี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์แรกในเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็เหมือนเคยครับ ก่อนจะจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด Subscribe กันด้วยนะครับ รบกวนกันด้วยนะครับหลานๆครับ เราจะได้นำข่าวดีๆแบบนี้มาให้ได้รับชมได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกกันไปก่อนจะจากกันไปก็ขออภัยด้วยสัปดาห์นี้นะครับ ตัวผมเองอ่านอะไรพลาดไป แล้วก็อย่างที่บอกนะครับแหมเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ อย่าเพิ่งคอมเมนต์กันนะครับสำหรับนักข่าวภาคสนามมือใหม่ น้องอูนะ ไม่ใช่อูธนาธรนะ อูนี่แหละ แถวบ้านผมเรียกไออูนะครับผมก็ไปอยู่ถึงญี่ปุ่นเลยครับทำคอนทงคอนเทนต์แล้วก็มีการสัมภาษณ์มาแบบเรียลไทม์ตลอดเลยก็ขอบคุณน้องอูด้วยที่เหน็ดเหนื่อยไปอยู่ที่นั่นนะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะโอเคมาเจอโม้ให้ฟังสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวแนวตั้งวันพรุ่งนี้หรือไม่วันมะรืนนี้ก็จะมีการสรุปผลฟุตบอลกันด้วยนะสำหรับกรมพละศึกษารุ่นไม่เกินสิบแปดไปติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า